การท่องเที่ยวชุมชนโป่งแดงบ้านโป่งแดงเส้นทางแห่งวัฒนธรรมและป่าที่ปลูกด้วยหัวใจสัมผัสวิถีชีวิตวิถีชุมชนไปพร้อมกันหนผืนป่าอันเขียวชอุ่มแห่งหนึ่งของภาคเหนือมีชุมชนเล็กๆที่เรียกว่าบ้านโป่งแดงตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ ที่นี่คือถิ่นฐานของชาวไทยลือผู้เปี่ยมด้วยภูมิปัญญาวิถีชีวิตอันงดงามและหัวใจที่ไม่เคยห่างจากป่าบ้านโป่งแดงไม่เพียงเป็นหมู่บ้านธรรมดาหากแต่เป็นชุมชนที่มีชีวิตร่วมระหว่างผู้คนกับธรรมชาติพวกเขาไม่ได้อยู่เพียงเพื่อใช้ทรัพยากรแต่เพื่อดูแลรักษาและฟื้นฟู กว่า7ปีที่ชาวบ้านช่วยกันปลูกกล้วยไม้และไม้ป่านานา,นาชนิดคืนสู่ป่าด้วยสองมือและหัวใจภายใต้แนวคิดการอนุรักษ์ด้วยการลงมือทำรรป่าที่เคยถูกทิ้งร้างจึงกลับมามีชีวิตอีกครั้งกลายเป็นห้องเรียนธรรมชาติและเส้นทางแห่งการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมที่งดงาม การท่องเที่ยวที่นี่ไม่ใช่แค่การชมธรรมชาติแต่คือการสัมผัสวิถีชุมชนผ่านเจ็ดฐานเรียนรู้ที่ร้อยเรียงดียภูมิปัญญาท้องถิ่นและความคิดสร้างสรรค์ฐานสมาร์ทฟาร์มสมาร์ทโฮมเรียนรู้การทำเกษตร,รอัจฉริยะด้วยระบบโซลาเซลล์และเทคโนโลยีต้นทุนต่ำออกแบบเป็นต้นแบบที่สามารถขยายผลได้จริงในชุมชน สร้างชุมชนคาร์บอนตำ่ำเชื่อมต่อความสมบูรณ์ของธรรมชาติไปด้วยกันเรียนรู้การแปรรูปสมุนไพรพื้นบ้านเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพเช่นยาดมชาสมุนไพรและลูกประครบร่วมประดิษฐ์โคมล้านานาสืบสารสินพื้นถิน่นและความเชื่อท้องถิน่นเป็นทั้งสัญ,ญลักษณ์แห่งความเชื่อ ความงดงามและการใช้ประโยชน์จากวัสดุธรรมชาติมาผสานกับงานประดิษฐ์และตกแต่งอย่างสร้างสรรค์ฐานเลี้ยงกบในบ่อซีเมนและการทำตุงไส้หมูถ่ายทอดการเลี้ยงกบแบบพึ่งพาตนเองในพื้นที่จำกัดเสริมรายได้ด้วยอาชีพพื้นบ้านที่ทำได้จริงใช้งบน้อยแต่ได้ผลผลิตดี ควบคู่กับการเรียนรู้การทำตุ่งไส้หมูงานศิลล้านนาแห่งศรัทธาและความเชื่อฐานเข้าควบเรียนรู้การทำข้าควบอาหารพื้นถิ่นจากข้าวเหนียวนึ่งตากแห้งแล้วนำมาย่างแต่ละแผ่นหลวนผ่านกรรมวิธีที่สะท้อนวิถีชีวิตเรียบง่ายและประณีตของชาวไทยลือ้อ เป็นทั้งอาหารและงานศิลป์ที่ถ่ายทอดรากเง้าทางวัฒนธรรมผ่านรถมือและภูมิปัญญาท้องถิ่นฐานข้าวแตนข้าวแคบและจักสารถ่ายทอดภูมิปัญญาการแปลรูปข้าวและงานหัตถกรรมพื้นบ้านสะท้อนวิถีเรียบง่ายแต่เตี่ยมด้วยความงามและความใส่ใจในทุกขั้นตอนของชีวิตคนในชุมชน ฐานเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงถ่ายทอดแนวคิดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเน้นการปลูกพืชผสมผสานเลี้ยงสัตว์และจัดการทรัพยากรในครัวเรือนอย่างรู้คุณค่าสร้างความมั่นคงทางอาหารลดรายจ่ายและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนฐานทอผ้าไทยลื้อตุ๊กตาและถุงผ้า ถ่ายทอดศิลปะการทอผ้าแบบดั้งเดิมลวดลายเฉพาะถิ่นที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นผู้ร่วมกิจกรรมจะได้ลงมือประดิษฐ์ตุ๊กตาและถุงผ้าด้วยวัสดุธรรมชาติจากผ้าไทยลื้อทุกชิ้นงานคือหัตถกรรมที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสะท้อนวิถีชีวิตความรักและรากเง้าทางวัฒนธรรม ฐานพิพิธภัณฑ์ไทยลื้อและเครื่องเคลือบดินเผาโป่งแดงรวบรวมเรื่องราววิถีชีวิตวัฒนธรรมและความเชื่อของชาวไทยลือ้อชมบ้านจำลองไทยลือ้อที่สะท้อนความเรียบง่ายแต่อบอุ่นด้วยภูมิปัญญาพร้อมเรียนรู้การทำเครื่องเคลือบดินเผาท้องถิ่นที่แสดงถึงฝีมือศรัทธาและรากเง้าของบรรพชนทุกฐานล้วนสอนให้เข้าใจว่า การพัฒนาไม่ใช่การลบอดีตแต่คือการต่อยอดจากรากเงาและเมื่อละสายตาจากชุมชนแล้วเดินเข้าสู่ผืนป่านักเท,เที่ยวจะได้พบกับสถานที่สำคัญทางธรรมชาติและาศาสนาอาทิพระธาตุวังจอมทองและถ้ำพระถ้ำลมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่ชุมชนวัดอุดมวารีจุดที่เคยเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ยุ่งฉัางข้าโบราณและเข้าซ้อมมือบอกเล่าภูมิปัญญาการเก็บเกี่ยวสำนักสงทิพวารีบรรพศวัดพระธาตุบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนตัวอยู่ในธรรมชาติอ่างเก็บน้ำห้วยนองผาจุดชมวิวและศูนย์เรียนรู้การปลูกป่าด้วยหนังสติก๊กขืนต้นไม้สู่ป่าอย่างสร,ร้างสรรค์ ทุกก้าวเดินในชุมชนป่งแดงคือการเดินทางย้อนเวลาและในขณะเดียวกันก็เป็นก้าวแห่งอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยหัวใจของชุมชนบ่อนน้ำพุร้อนทรายขาวหนึ่งในแหล่งเที่ยวทางธรรมชาติยอดนิยมของจังหวัดเชียงรายที่เต็มไปด้วยพลังจากผืนดินน้ำแร่ธรรมชาติอุณหภูมิสูงพวยพุ่งขึ้นจากใต้พื้นโลกสร้างความตื่นตาและผ่อนคลาย นักท่องเที่ยวสามารถแช่เท้าในบ่อแรกเพื่อคลายความเมื่อยล้าและฟื้นฟูสุขภาพบางจุดยังมีบ่อน,น้ำที่ให้อาหารปลาที่เป็นจุดเฉพาะของการมาเยือนแต่เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างธรรมชาติกับวิถีชาวบ้านได้อย่างกลมกลืน